สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ต้อนรับสู่เกม Roblox นะครับ วันนี้อยู่ใน map โหยังแหลกเลย Funky Friday นะครับผมนะ ใน Roblox นะครับ โอเค ถือว่า โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ ตั้งค่าทั้งหมดดิ มันแหลกเหลือเกินเลยในมือถือ ปิดเงาไปกัน ปิดเงา ปิดประกอบฉาก ปิดไม่ให้หมดเลยแหละ ปิดการเคลื่อนที่ของกล้อง กล้องจะหันจอ อ๋อ อันนี้ปิดได้ด้วย โอเค นะครับ ลื่นไหล อย่างกระสายน้ำ ก็วันนี้ผมมาลองเล่น Funky Friday ในมือถือนะครับ แต่ก่อนที่จะไปอยู่ในมือถือมีอัปเดตนะ ซึ่งอัปเดตมานานแล้ว หลายวันแล้วนะฮะ ก็เป็น2 week ใหม่นะครับ นะฮะ แล้วก็มีท่า4ท่า ซึ่งผมได้ไปท่าหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ปรับปรุงตัวโน้ตของ Twiggy นะครับ ท่าที่ผมได้มาน่าจะเป็นท่าของเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าท่ามันคือท่าอะไร นี่ท่านี้นะครับ 700 point นะครับ นะฮะ ผมมาลองเล่นในมือถือดูนะครับ การตั้งค่านะจะการนี่ไงการตั้งค่าสำหรับในมือถือนะครับ เนี่ยปุ่มกดแบบช่องสลับมือถือนะครับ แบ่งหน้าจอให้เป็น4ช่องนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเล่นดูสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ เตรียมความพร้อม อันนี้น่าจะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ มันนานเหลือเกิน โอเคมาเอาเพลงง่ายๆก่อนแล้วกันนะ เพลงของตัวเกม Friday Night Funkin' เลย ไม่รู้ว่าตัวเกมเปิดเสียงหรือยัง เอาไม่ได้เปิด โอเค ขอเพลงง่ายๆก่อนแล้วกันนะ อย่างเพลงปุ๊บปิ๊บปุ๊บนะฮะ ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะในมือถือสำหรับคนที่เล่นเซียในคอมแล้วมาเล่นในมือถือนี่คือแบบ what ได้เพลงอะไรมาวะ โอเค พอได้พอได้ แต่ความเร็ว2 2.0นี่แหละ คือปัญหา โอ้โห พลาดโคตรเยอะเลย โอ้เชิดมันโชว์โง่ให้คนดู เออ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 โอ้เชิดสุดยอด พลาด99ตัวนะครับ เล่นมือถือมัน โอ้เชิดจริงคนเล่นในมือถือเขาจะฝึกนานขนาดไหนวะถึงจะเล่นได้เนี่ย โหมันเร็วมาก ดูไม่ทัน วัด นี่เพลงอะไรวะ ของโมนิกาฟูวิกเนี่ย โอ้เชิด มันยากมากเลยอะกับคนที่แบบไม่เคยเล่นมือถืออะ โอ้โห โอ้โห ไอ้แต้มเดียวอ่ะเรามาลองดูอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้เป็นเพลงที่ ง่ายที่สุดใน Friday Night Funkin' เลยคือง่ายที่สุดเลยคือเพลงปุ๊บปี้ปูบนะครับต้องขอลดความเร็วของตัวเกมก่อนแล้วกัน นะครับความเร็วในวิธีการลดนะครับก็เลื่อนไปเรื่อยๆอันนี้ครับความเร็วของลูกศร ผมจะให้เหลือ1พอนะครับ โอเค1นะครับ ผมจะลองเล่นเพลงปุ๊บปี้ปุ๊บดูนะครับปุ๊บเวอร์ชันด่านหา ยากเลยเอายากสุดเลย ดูสิกูจะเล่นได้ไหม จริงเพลงแรกๆมันง่ายนะสำหรับคนที่อ้วเอ๊ะ คือกูต้องมานั่งฝึกใหม่อะตั้งแต่เพลงแรกอะเพื่อให้มันชินกับมือครับผมนะ อันนี้ขอโชว์โง่ไปก่อนแล้วกันนะคนที่เล่น ในมือถือคือผมอยากรู้ว่าใช้เวลาฝึกนานไหม หรือว่ามันนานพอๆกับที่ผมฝึกในคอมเลย ผมว่าน่าจะนานประมาณนั้นแหละ คนที่มือเซียนอย่างผมที่เล่นในคอมเซียนจัดอะนะครับแต่ไม่สามารถ เล่นในมือถือได้เนี่ย หมายความว่ายังไงวะเนี่ย เหนื่อยใจกับตัวเองจริง คนที่เล่นเก่งตรงไหนเอ้ยไม่คุณเล่นเก่งในแพลตฟอร์มไหนคุณก็เล่นในแพลตฟอร์มนั้นนะคุณเก่งในมือถือก็เล่นในมือถือไป นะครับ แต่ผมว่าผมไม่ถนัดในมือถืออะ เอาตรง เพราะมันใช้จังหวะการกดที่โคตรเร็ว ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเล่นในมือถือของ Friday Night Funkin' นะครับในมือถือ Funky Friday นั่นแหละนะครับ ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดเงาก่อนไอ้เหี้ยจะไปเล่นในคอมก็ คูแรกๆเลยที่เปิดจอโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับกด subscribe ด้วยเลยนะครับนะไม่พลาดคลิปใหม่ นะครับก็เล่นในมือถือก็ถ้าอยากจะฝึกก็ฝึกได้นะครับฝึกได้สำหรับคนที่อยากจะเล่นในมือถือใครอยากฝึกในคอมก็ฝึกได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งผมเซียนในคอมมากกว่าในมือถือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ว่าตัวเองว่าเล่นมือถือมันเหี้ยมันกระโปงอะไรเงี้ยผมไม่ได้ว่ามันจะเหมารวมคนที่เล่นในมือถือไปด้วยไงคนที่เล่นในมือถือเก่งอ่ะคือคุณฝึกไงเหมือนผมงั้นผมเก่งในคอมผมก็ฝึกในคอมนะครับ นะฮะใครที่เล่น Friday Night Funkin' ไม่เป็นหรือว่าเกมกดจังหวะแนวแบบนี้ไม่เป็นก็ลองฝึกดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เก่งเอง นะครับนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ